สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันพฤหัสที่ สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับผมวันนี้จะตรงกับวันแรม ห้า ค่ำเดือน เก้า ปีมะเสงงูเล็กนะครับผม นะวันพฤหัสบดีนั้นนะครับเป็นเทพแห่ง ปัญญานะเป็นคุรุแห่งเทวดานะครับ นะเป็นผู้ที่ช่วยเหลือคนอื่นนะครับ ทุกคนจะคิดถึงวันพฤหัสก็ต่อเมื่อมีทุกข์มีปัญหานะครับนะเป็นดาวครูเนาะแต่ว่านะจะหวังให้คนอื่นมา ช่วยเหลือตัวเองนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับ นะโอเคนะเพราะฉะนั้นนี่คือความหมายของพฤหัสบดีนั้นคนพฤหัสบดีต้องนั่งสมาธิสวดมนต์เยอะๆนะครับ นะกลับเข้ามาสู่แสงสว่างในตัวเองแล้วจะทำให้ชีวิตคุณรุ่งเรือง นะครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับ วันนี้สีนำโชคนะฮะดึงดูดการเงินนะครับและโชคลาภนะก็จะเป็นสีชมพูสีที่ดึงดูดในเรื่องของเสน่ห์นะครับก็คือสีแดงนะครับความรักเนาะสีที่ดึงดูดในเรื่องของการอุปถัมภ์ดวงเสริมดวงก็คือสีแดงและ สี ฟ้านะครับส่วนสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีม่วงนะเลขนำโชคของวันนี้ได้แก่เลขห้าเลขเก้าเลขหนึ่งเลขหก เลขสองและเลขสี่นะครับผมสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบกดไลค์กดหัวใจกดแชร์คลิปนี้นะครับ อ่า แล้วก็คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดี ให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ นะส่วนใครที่มีปัญหาอยากเช็คดวงชะตากับอาจารย์นะครับมีค่าเปิดดวงชะตาที่ห้าเก้าเก้านะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครสนใจสามารถโอนเงินจองคิวไว้ทาง inbox ของ TikTok หรือทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับเจาะลึกในทุกเรื่องที่คุณอยากรู้นะครับ โอเคนะท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับมาดูว่าวันนี้พลังงานไพ่จะบอกอะไรได้ไพ่ The Fool นะครับวันนี้ นะกิจการงานของคุณนั้นจะได้รับสิ่งใหม่ๆพลังงานใหม่ๆงานใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับผมนะก็ถ้าวันนี้ถ้ามันตันหรืออะไรไอเดียไม่ดีก็ อาจจะออกไปเที่ยวออกไปหาไอเดียใหม่ๆเข้ามาได้นะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้การเงินมักจะมีเงินเข้ามานะครับนะแต่ว่ายังเก็บไม่อยู่สุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของ การพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอหรือไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองนะครับปล่อยปละละเลย นะความรักคนโสดวันนี้คุณอาจจะมีการเริ่มต้นความรักใหม่ๆเข้ามานะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะครับหรือพากันไปเที่ยวนะครับเพื่อเปิดหูเปิดตาและเปลี่ยนบรรยากาศนะความรักจะได้ดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางถวายเนตรนะครับแล้วก็มันเติมน้ำมันตะเกียงนะครับแล้วทำจิตใจให้สดใสร่าเริงก็จะดีขึ้นครับในเรื่องของโชคลาภท่านที่เกิดในวัน จันทร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ โอ้โหนะห้าไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้นนะดูสับสนดูยุ่งเหยิงพอสมควรเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องอาจะทำอะไรต้องเคลียร์ใจตัวเองก่อนนะครับนะ แล้วก็จัดระเบียบงานให้ดีๆนะครับนะอย่าให้มันยุ่งเหยิงวุ่นวายนะการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้จะใช้จะจ่ายอะไรต้องมีแผนในการใช้ สุขภาพนะครับให้ระวังโรคกระเพาะอาหารความคิดเยอะคิดมากครับความรักคนโสดนะวันนี้ถ้าคุณคุยหลายคนระวังรถไฟจะชนกันนะครับนะคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักมักจะเกิดจากความยุ่งเหยิงวุ่นวายในงานของคุณความรักเลยสับสนนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางห้ามญาตินะครับและไปถวายสังฆทานยาให้กับพระสงฆ์ด้วยก็จะยิ่งดีครับท่านที่เกิดในวัน อ่ะนะครับ อังคารครับ อืมได้ไพ่ เก้าไม้เท้ากิจการงานของคุณวันนี้นะครับพลังงานไพ่บอกโอ้โหนะแบกงานคนเดียวทำงานคนเดียวมันเลยเหนื่อยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องรู้จักกระจายงานบ้างนะอย่าไปทำคนเดียวซะหมดนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะเหงื่อไม่ตกไม่ค่อยได้ตังค์เลยนะครับ สุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในในเรื่องของการทำงานหนักและก็เครียดเกินไป นะ ความรักคนโสดนะครับวันนี้คุณรู้สึกว่าจะจริงจังกับความรักมากๆนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะความรักยังไม่สมหวังคนที่มีคู่ให้ระวังในเรื่องของการที่คุณแบกภาระแบกปัญหาหนักๆเอาไว้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆเคลียร์กันกับ คนรักของคุณก็จะดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสายญาตินะครับแล้วก็หมั่นไหว้พระนะหมั่นสวดมนต์เพื่อ บรรเทากรรมเก่าของคุณให้ดีขึ้นนะครับท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับ วันนี้ได้ไพ่หกเหรียญกิจการงานของคุณนั้น ยังไม่ค่อยดีนะครับงานอาจจะต้องมีการวางแผนในการทำงานล่วงหน้านะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะฮะการเงินยังเก็บไม่อยู่นะครับได้มาก็จ่ายไปสุขภาพนะให้ระมัดระวังในเรื่องของ ความคิดเยอะนะครับนะความรักคนโสดนะวันนี้คุณอาจจะต้องเป็นสายเปย์นะทุ่มเทกันสักหน่อยคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากตัวคุณเองนั้น นะครับบางทีไม่ค่อยใส่ใจคนที่รักคุณหรือขี้งอนสักหน่อยนะครับวันนี้ต้องค่อยๆคุยกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไร อยากได้โชคลาภให้ไปขอกับท้าวเวสสุวรรณนะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ได้ไพ่ The Magician นะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับมักจะได้รับงานดีๆนะครับหรือว่าได้รับข่าวดีจากงานเข้ามาการเงินก็เช่นกันวันนี้การบริหารการเงินดีมากนะครับผมจะได้โชคลาภดีๆหรือได้เงินเข้ามาสุขภาพนะครับวันนี้ถือว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของการทำงานหนักนะครับผมความรักคนโสดวันนี้นะครับคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์พูดเก่งมักจะมีคนชอบคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักนะจะคลี่คลายถ้าได้คุยกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง สมาธินะครับแล้วจงเชื่อมั่นในจิตใต้สำนึกของตัวคุณเองและจะโชคดีท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ ราชาถ้วยกิจการงานของคุณนั้นนะครับจะเปิดทางให้ได้งานดีๆสิ่งดีๆเข้ามานะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้จะได้รับเงินทองไหลมาเทมาดีมากครับนะสุขภาพวันนี้นะแข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสดจะได้เจอความรักใหม่ๆที่เข้ามานะครับจริงจังจริงใจคนที่มีคู่วันนี้ความรักแฮปปี้มีความสุขแน่นอนวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงนะครับนะมัน สวดมนต์ทำบุญด้วยก็จะดีนะครับผมนะดึงดูดโชคลาภครับนะมาจากเพศตรงข้ามท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับได้ไพ่ วันนี้ได้ไพ่นะครับ Age of Pentacles นะฮะวันนี้งานจะได้รับงานที่ดีนะครับผมนะจะได้โครงการใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาการเงินก็เช่นกันวันนี้ นะครับปัญหาการเงินก็จะถูกคลี่คลายนะครับได้รับก้อนโตสุขภาพนะฮะแข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสดนะครับวันนี้คุณอาจจะเจอสายเปย์มีคนมาทุ่มเทให้กับคุณคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักนะครับนะจะได้สิ่งดีๆจากแฟนนะครับหรือจะได้ของขวัญนะจากแฟนหรือคนรักของคุณวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับแล้วก็ไปขอโชคลาภจากพระภูมิเจ้าที่ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับใครชมใครแชร์ขอให้ร่ำรวยเฮงๆวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ